ถึงฉันรักเธอเท่าไร ถึงรักเธอ
จริงเหรอครับคุณแม่ นี่รังรองไม่ใช่ลูกของคุณพ่อจริงเหรอครับ
แม่สงสัยเรื่องนี้มานานแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ลังลองถูกรถเฉี่ยว คุณโชติไปสืบรู้มาว่าลังลองมีกรุ๊ปเลือดที่ไม่ตรงกับคุณพ่อ แม่ถึงต้องมาที่ลำปางกับคุณโชติเพื่อจะหาหลักฐานยืนยันว่าลังลองก็ไม่ใช่ลูกแสงล่าด้วย แต่คุณพ่อมาเข้าใจแม่ผิดว่าแม่มาหาความสุขกับคุณโชติอ่ะ
นี่หมายความว่า รังรองเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรใดๆกับคุณพ่อเลยเหรอครับ
แต่แม่พลาด รังรองอ่ะทำลายเอกสารแล้วก็หลักฐานทั้งหมดไปถึง2 ครั้ง ยังมาใส่ร้ายแม่อีก หนึ่งเชื่อแม่นะว่าแม่กับคุณโชติไม่ได้
คุณแม่ครับ ผมเชื่อคุณแม่อยู่แล้วครับ ผมรู้นะครับว่าคุณแม่กับคุณโชติเนี่ยไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นแน่
ต้องเป็นน้ำส้มแก้วนี้แน่ๆเลย แม่กินน้ำส้มแก้วนี้แล้วแม่ก็สลบไปอ่ะ นี่ต้องเป็นฝีมือนางลังลองแน่ๆเลยอ่ะ
ร้ายกาจจริงๆ
หนึ่ง ตอนนี้หนึ่งเชื่อแม่แล้วใช่ไหม ว่าผู้หญิงคนนั้นมันร้ายกาจแค่ไหน มันตั้งใจทำลายแม่รวมทั้งยั่วยวนหนึ่งด้วยอ่ะ
ผมขอโทษครับคุณแม่ ผมไม่คิดเลยว่า รังรองเขาจะกล้าทำถึงขนาดนี้
คุณพ่อคะ พ่อไม่เข้าใจ ทำไมต้องทำกับพ่ออย่างนี้ได้ ทั้งที่ พ่ออยู่กินกับเขามา20 กว่าปี ลูกรู้ไหม พ่อรักเขามาก แต่พ่อไม่คิดเลยว่าเขาจะทำอย่างนี้กับพ่อได้
เราเดาใจคนอื่นไม่ออกหรอกค่ะคุณพ่อ ใจคนเราอ่ะ มันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาค่ะ
ใช่ ตั้งแต่นี้ต่อไป เราคงจะอยู่กันสองคนพ่อลูกนะ พ่อจะไม่สนใจไอ้คนที่มันทรยศหักหลังพ่อ ชีวิตพ่อทนได้นะลูก ทนได้ทุกอย่าง แต่พ่อทนไม่ได้อยู่อย่างเดียวคือคนที่มันโกหกหลอกลวง ลูกสัญญากับพ่อนะ ว่าลูกจะไม่โกหกหลอกลวงพ่อ มันคนอื่นนะลูกนะที่มาทำกับพ่อนะ
คุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หนูไม่มีวันทำแบบนั้นกับคุณพ่อเด็ดขาดค่ะ หนูให้สัญญาค่ะ
ขอบใจลูก ขอบใจ ขอบใจลูก งี้สิลูก
คุณหนึ่ง คุณหนึ่งเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นคะป้าไม่สบายใจเลยอะเมื่อคืนนี้คุณผู้ชายกลับมาคนเดียวแล้วก็อยู่แต่ในห้องข้าวปลาก็ไม่ยอมทานเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณปานล่ะคุณปานอยู่ที่ไหนคุณหนึ่ง
เขาอยู่ที่ไหนครับป้า
คุณผู้ชายอยู่บนห้องค่ะ
ไม่ใช่ครับ ผมหมายถึงรังรองครับ รังรอง สมใจคุณแล้วสินะรังรอง
พูดเรื่องอะไรของคุณ อยู่ๆก็มาพูดให้คนอื่นเขาตกใจ
มันเป็นแผนของคุณสินะ แผนที่คุณใส่ร้ายป้ายสีแม่ผม เพื่อที่คุณจะได้ปกปิดความลับว่าคุณไม่ใช่ลูกคุณพ่อ
อะไรกัน คุณไปถามคุณพ่อดูก่อนไหม ว่าแม่คุณต่างหากที่แต่งนิยายขึ้นมาเพื่อปกปิดความผิดของตัวเอง โกหกคุณพ่อว่าจะไปสืบเรื่องฉัน ที่แท้ ก็อยากจะไปฮันนีมูนกับชู้รักของตัวเอง
หยุดอย่างนี้นะน้อง แม่ผมไม่มีวันทำแบบนั้นแน่ คุณต่างหากที่ใส่ร้ายป้ายสีแม่ผมคุณต่างหากที่วางแผนทั้งหมดขึ้นมา
นี่คุณกำลังจะบอกใช่ไหม ว่าฉันนี่เป็นคนเลว เป็นคนเลวที่ทำเรื่องพวกนั้นขึ้นมา
ยอมรับเถอะนะรอง ว่าคุณเองก็ไม่ได้มีสายเลือดสุริยาทิตย์เหมือนกับผมนั่นแหละ สนุกมากนะ กับการที่คุณทำลายชีวิตคนอื่นเพราะความเห็นแก่ตัวของคุณเอง ผมอยากรู้จริง ว่าคุณทำเรื่องทั้งหมดนี้เพื่ออะไร เพราะความโลภ ความอยากร่ำอยากรวยของคุณนั่นเหรอ น่าเสียดาย เสียดายที่เมื่อก่อนผมคิดหลงผิดไป คิดว่าคุณนั้นน่าสงสาร ถูกทุกคนรุมรังแก แต่วันนี้ผมได้เห็นธาตุแท้คุณแล้ว ความรู้สึกดีๆที่ผมเคยมีให้กับคุณ มันหมดไปแล้ว ผมเกลียดคุณ คุณได้ยินไหม ว่าผมเกลียดคุณ
เดียวได้มาเท่าไร เหมือนรักใครไม่เป็น ฉันดังดวงอาทิตย์ที่บนฟ้าไกล ตระหงานอยู่เพียงผู้เดียว ไร้เงา ของใคร ความร้อนจนล้อมละลายทุกสิ่งหายไป เธอจะอยู่กับฉันได้นานสักเพียงใด เธอจะต้องเสีย